All my life.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆคอเป็นหนังทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็คุยสปอยหลังดูนะฮะ ใครดูมาแล้วก็มาคุยกันนะฮะ กับ Indiana Jones and Dial of Destiny ครับผม ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับหนังผจญภัยหาสมบัติในตำนานนะครับ เรียกได้ว่าห่างจากภาคที่แล้วไปถึง สิบห้า ปีเต็มเลยนะ เผลอแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับเนี่ยภาคที่แล้วผมก็ดูในโรงภาพยนตร์เลยนะจำได้เลยว่ายังเรียนอยู่เลย ก็ภาคนี้นะครับก็ได้แฮร์ริสันฟอร์ดนะครับพระเอกมาดเฟี้ยวกลับมารับบทบาทอินเดียนาโจนส์เหมือนเดิมนะครับอินดี้นะแต่ผู้กำกับเนี่ยไม่ใช่สตีเวนสปิลเบิร์กแล้วนะครับให้ผู้กำกับรุ่นใหม่บ้างนะครับอย่างเจมแมนโกนะมากำกับนะครับมาทีนี้มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยนะครับว่าการกลับมาในภาคนี้ก็สำหรับผมส่วนตัวนะความคาดหวังก่อนดูเนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเลยด้วยตัวอย่างแรก teaser อะไรต่างๆเนี่ยที่ผมดูนะฮะโอ้โหได้เห็นปู่แฮร์ริสันฟอร์ดกลับมารับบทบาทพระเอกนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหปู่เขายังไหวนะฮะอายุแปดสิบแล้วนะปัจจุบันตอนนี้นะครับไอตอนภาคที่แล้วอ่ะจำได้ว่าภาคที่สี่เนี่ยเราก็คิดว่าเขาเนี่ยอายุหกสิบห้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มแบบอุ้ยแก่ลงไปเยอะแล้วแล้วคงจะไม่มีต่อแล้วมั้งอะไรเงี้ยเป็นการดึงเข้ามาแสดงในบทนี้อีกครั้งแล้วก็เป็นการปิดท้ายแล้วล่ะปิดตำนานอินเดียนาโจนแบบเต็มๆแล้วล่ะน่าจะเป็นอะไรที่โอ้โหประทับใจอย่างแน่นอนนะแล้วยิ่งหนังสมัยก่อนแบบหนังในตำนานเนี่ยกลับมาในยุคนี้ไม่ว่าจะกี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันปลาบปลื้มปลื้มปริ่มหลายเรื่องแล้วนะมันกลับมาแล้วแบบ คนมันคิดถึงอะไม่รู้เป็นยังไงอะรีวิวเลยส่วนตัวนะสำหรับผมเนี่ยถ้าถามผมนะความรู้สึกภาพรวมของผมเนี่ยก็ออกไปในทางแบบว่าอืมจะบอกว่าชอบมากก็ไม่ค่อยได้แต่จะเกลียดไหมก็ไม่เกลียดคือมันเหมือนแบบมันดีอะแต่แบบมันดีแบบผ่านกลางแบบคะแนนกลางๆไปนิดๆอะเออผมคงคาดหวังมากเกินไปละมั้งจริงๆแล้วเนี่ยอินเดียน่าโจนส์เนี่ยถ้าใครไม่ได้คาดหวังอะไรมากมันก็จะออกแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคือผมว่าเนี่ยที่จุดดีเลยเนี่ยหนังเนี่ยมีความเป็นโทนหนังที่ย้อนยุคเลยนะแล้วมันก็เล่นกับยุคเก่าด้วยแม้ว่าเรื่องราวในภาคนี้จะเป็นภาคล่าสุดแต่เหตุการณ์ไทม์ไลน์เนี่ยยังอยู่ในช่วงคศหนึ่งเก้าหกเก้าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ยานอพอลโลสิบเอ็ดได้ลงจอดบนผิวของดวงจันทร์ลงไปเหยียบดวงจันทร์กันนะฮะนี่คือเหตุการณ์ไทม์ไลน์นั้นดังนั้นเนี่ยในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการเล่ายุคเก่าแล้วก็มี production ที่แบบว่าโอ้ในยุคนี้เขาทำได้แบบแนบเนียนแล้วอ่ะงานละเอียดมากนะผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาคนี้งบประมาณการสร้างถึงสูงมากๆเลยสองร้อยเก้าสิบห้าล้านเหรียญนะไม่แปลกใจเลยนะเจอฉากพวกนี้เข้าไปแล้วมันยังมีฉากที่เดี๋ยวจะไปคุย spoil ท้ายๆอีกเออแบบอื้อหื เรื่อง production งานสร้างเนี่ยไม่ผิดหวังแน่การผจญภัยไปในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครเคยดูหนังที่แบบว่าแนวหาสมบัติอะแล้วไม่หนำใจนะเรื่องยุคหลังๆอ่ะอ่าอย่าง Uncharted ที่เพิ่งฉายไปไม่นานอย่าง Tomb Raider อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างดอร่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบงบมันไม่เยอะอะถ้ามันมีงบเท่านี้ก็คงจะได้ดีอะฮะในหนังเรื่องนี้มันได้เปรียบเขาตรงนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่างบเยอะๆเนี่ยผมว่าในบางส่วนเนี่ยก็ผ่านไปเยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นฉาก ซี จี หน้าพระเอกนะฮะมันจะมีอย่างที่เห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมในตัวอย่างว่าในภาคนี้จะมีการเล่าย้อน flashback เล่าย้อนไทม์ไลน์ไปในตอนที่พระเอกอย่างอินเดียนาโจนส์เนี่ยอ่อนเยาว์กว่าวัยที่เห็นปกติใช่ไหมคือน่าจะย้อนไปไกลเลยอะฮะสมัยโอ้โหนาซีสมัยสงครามโลกสมัยแบบฮิตเลอร์กำลังพ่ายแพ้สงครามอะไรอยู่เลยก็มันจะเป็นข้อดีนะที่เราได้เห็นเหมือนปู่แฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยกลับไปวัยหนุ่มขึ้นอีกครั้งอันนี้ทำได้แนบเนียนมากเออดูแล้วหนุ่มจริงๆแล้วก็แบบเนียนนี่นะผมว่านะเออเทคโนโลยีแบบโหสมัยนี้ทำให้คนย้อนวัยได้แบบนี้เนี่ยแบบล้ำแล้วอะล้ำสุดๆแต่ในส่วนที่ผมเนี่ยอาจจะดูแล้วเนี่ยก็อาจจะให้คะแนนไม่เยอะมากสำหรับหนังเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของบทมั้งคือความสำคัญของผมในการดูหนังเนี่ยนอกจากบทเนี่ยมันน่าจะเป็นการเดินเรื่องอะบทแต่ผมยังพอแบบหยวนๆแต่ถ้าการเดินเรื่องเนี่ยถ้ามันดูแล้วเนี่ยมีสะดุดไม่ไหลลื่นหรือน่าเบื่อเนี่ยก็จะให้คะแนนลด drop ลงมาตามสภาพนะซึ่งการเล่าเรื่องของภาคนี้ผมว่าสำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดีกว่าภาคที่แล้วนะมันก็คล้ายๆกับ Indiana Jones ที่เราดูมาหนึ่ง สอง สามเลยมันมีความคลาสสิกเป็นหนังล่าสมบัติที่มันเป็นอะไรที่ดั้งเดิมมากๆเลยนะ Indiana Jones นี่คือต้นแบบของเกมล่าสมบัติหลายๆเกมเนาะหรือว่าหนังหาสมบัติอย่างที่เรารู้กันในยุคหลังๆเนี่ย Indiana Jones นี่คือต้นแบบเลยมันออกอารมณ์แบบหนังเก่าอะปัญหาคือมันเอามาฉายในยุคนี้ สองพันยี่สิบสาม เราดูหนังแบบนี้มันอาจจะดูเอาเอาไปหน่อยอะสำหรับผมนะแล้วการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีฉากน่าเบื่อเยอะหนืดเนือยเยอะมากผมว่าถ้าใครแบบง่วงง่าย อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะร่วงได้นะเล่าภาคนี้นี่สองชั่วโมงครึ่งด้วยมีน้ำเยอะพอสมควรนะสำหรับผมแล้วนะก็อย่างที่บอกอะถามว่าดีไหมดีอะแต่มันมีน่าเบื่อเยอะแล้วฉากแอคชั่นก็ไปไม่สุดว่ะฉากแอคชั่นเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับหนังแอคชั่นยุคหลังๆนี้นะฉากที่เราได้เห็นเนี่ยโอ้โหมันเหมือนมันเอาอะการไล่ล่ากลางเมืองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เคยเห็นกันเยอะแล้วขับรถไล่ล่ากันมีการสู้กันบนเครื่องบินมีรถไฟอะไรเงี้ยเหมือนยัดเข้ามาเยอะมากแต่มันเป็นอะไรที่อย่างว่านะมันเป็นอะไรที่แบบไทม์ไลน์อยู่ในช่วงยุคเก่าอันนี้มันเจ๋งก็จริงอะแต่มันดูแล้วแบบมันไม่ได้อารมณ์ร่วมด้วยด้วยการเล่าเรื่องหรืออะไรด้วยมั้งมันก็เลยแบบทำให้ฉากเหล่านี้จริงๆมันอลังการเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่อ่ะผมเสียดายมากเลยจะมีแค่ฉากท้ายๆเดี๋ยวพูดอีกทีตอน spoil <laughs> อีกแล้วอีกแล้วฉากนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แล้วข้อเสียนะอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นข้อดีของใครหรือเปล่านะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเสียงบรรเลงเว้ยเอาจริงอะงานสกอร์ค่อนข้างดีนะแต่รู้สึกว่ามันเปิดแทบจะทั้งเรื่องเลยอะมันบิ้วจนทำให้แบบว่าเฮ้ยนี่เหมือนกูกำลังฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ เพื่อให้ตัวเองหลับอยู่หรือเปล่าจริงๆเนี่ยชอบไอ้ตรงนี้เว้ยความคลาสสิกอะแตนตะแดนแตนแตนตะแดนตันตะแดนตันตันตะแดนตันอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีความใส่ mix ความร่วมสมัยเข้าไปทำให้มันดูใหม่แต่บางอันเนี่ยโอ้โหเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีก <laughs> ง่วงไหมล่ะมึง แต่ชอบปมตัวร้ายนะผมว่าตัวร้ายเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็การใส่บทเข้ามาอะไรเงี้ยตามหาสมบัติตามหาแป้นนาฬิกาอะไรเงี้ยเพื่อย้อนเวลาอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ใส่เข้ามาได้ดีมากแต่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยราบรื่นแล้วไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่อืมแล้วในเรื่องนักแสดงล่ะพูดถึงนักแสดงกันหน่อยนะนักแสดงในภาคนี้นี่แฮร์ริสันฟอร์ดอายุแปดสิบปู่แฮร์ริสันฟอร์ดแม่งยังหล่ออยู่เลยอ่ะเหลือเชื่อเหมือนกันนะฮะแกนี่ เป็นคนอายุแปดสิบที่หล่อที่สุดในโลกแล้วหรือเปล่านะผมไม่เคยเห็นดาราเนี่ยแปดสิบแล้วยังหล่อแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยสุดยอดมากเลยอ่ะมาดเฟี้ยวอยู่เลยจริงๆนะแกก็โบกมืออำลาบทของฮานใน Star Wars ไปแล้วอ่ะเนาะคราวนี้ก็มาถึงบทของ Indiana Jones กันบ้างนะคือต้องบอกว่าเขาเป็นตำนานของนักแสดงฮอลลีวูดเลยอ่ะเขามีเวลาล่ำลากับตำนานของเขาที่เขาแสดงมาเยอะเหมือนกันอันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะจากโลกเราไปตอนไหนแต่ตอนนี้เขาได้ล่ำลากับตำนานของเขาคือแบบตำนานจริงๆอะครับเห็นแล้วก็ใจหายเหมือนกันว่าจะไม่ได้มีภาคต่อแล้วส่วนนักแสดงคนอื่นๆอันเนี้ยถ้าให้ผมชอบนะผมชอบแม็กมิเคลสันมากเลยดรโวเลอร์จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นนักแสดงชาวเดนมาร์กนะแต่เห็นหน้าเขาทีไรเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเขาเป็นนาซีเยอรมันทุกทีเลยเออแม่ง casting มาดีมากและที่ชอบอีกคนนึงก็ตัวร้ายเหมือนกันนะครับบอยโฮบลูอาจจะบทเนี่ยไม่ได้มีบทพูดอะไรมากมายนะเพราะว่าเป็นลูกจ๊อกของแมดเบคคิวสันอีกทีนะแต่ก็ถือว่าหล่อเท่ดีผมชอบเขาตั้งแต่ที่เขาแสดงในเนี่ยในซีรีส์นาโครสใช่ไหมก่อนจะเห็นในโลแกนหรือว่า The Predator แล้วก็คนที่แบบว่ามาแบบแย่งซีนเลยก็น่าจะเป็นโฟบี้วอลเลอร์บริดจ์นะแสดงเป็นเฮเลนาลูกสาวก็ถือว่าภาคนี้เป็นการเน้นการผจญภัยกับผู้หญิงสมัยก่อนก็จะมีนางเอกเป็นของตัวเองใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ก็แก่แล้วไงก็เลยต้องยัดสาวมาบ้างอย่างภาคที่แล้วเนี่ยก็เป็นการใส่ผู้ชายมาลูกชายอันนี้ก็เป็นแบบลูกสาวเข้ามาบ้างนะฮะก็ได้อารมณ์ feel แบบผจญภัยไปกับสาวสวยรุ่นลูกอะไรอย่างนี้ครับได้ feel ประมาณนั้นแถมยังไม่พอนะยังมีแบบคู่หูเป็นนักแสดงเด็กร่วมผจญภัยด้วยนะฮะดึงตลาดเด็กด้วยนะเรื่องนี้ส่วนนักแสดงที่เรียกได้ว่าผมว่าแฟนๆอินเดียนาโจนน่าจะขนลุกหลายๆฉากนะเพราะว่าเหมือนเอานักแสดง รุ่นเก่า อีกแล้วนะฮะภาคนี้มาใส่ มาออกอีกแล้วนะครับผมจะจำไม่ได้แล้วว่ามีใครบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นจอห์นริสเดวี่ในบทของสลานะอันนี้มาแน่นอนตัวเก่านะถ้าที่จำได้นะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นการปิดตำนานหนังตามล่าหาสมบัติในตำนานที่สำหรับผมนะส่วนตัวเนี่ยถือว่าดีอ่ะแต่รู้สึกว่ากร่อยไปนิดนึงหวังไปนิดหน่อยคือในใจเนี่ยคิดว่ามันจะไประดับที่แบบว่าอุ๊ยต้องแบบดีมากๆแน่ๆเลยอุตส่าห์ได้กลับมาสร้างและอุตส่าห์ได้ให้ปู่แฮริสันมาโบกมืออำลาในบทเนี้ยคาดหวังนะหนังที่กลับมาในตำนานเนี่ยมันทำได้ดีหลายเรื่องไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนไปไม่สุดก็กร่อยๆนิดนึงว่าสำหรับผมนะ มันจบได้แบบว่ามันก็มีฉากฮือฮาอยู่บ้างเนี่ยจะพูดต่อแต่ว่ากร่อยนิดนึงเอาไปสักผมให้ หกจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะสำหรับผมนะฮะชอบแต่ไม่ได้ชอบมากครับฉากอลังการจริงแต่เล่าไม่ค่อยดีสำหรับผมนะแต่ก็ถ้าให้เรานึกถึงหนังที่เป็นเกี่ยวกับล่าสมบัติที่ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นอินเดียนาโจนี่แหละแต่ต้องไปดูสามภาคแรกเนี่ยอันนี้ดีจริงครับอ่ะทีนี้มาคุยส่วน spoil ที่น่าคุยกันบ้างนะครับส่วนที่ spoil เนี่ยอยากจะคุยอะไรนะเอาประเด็นแรกแล้วกันนะผมว่าฉากที่เปิดตัวเป็นการย้อนไทม์ไลน์อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างผมว่าแม่งย้อนนานไปหน่อยเราจะเห็นว่าพระเอกเนี่ยกำลังทำภารกิจเพื่อจะไปขโมยน่าจะประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้เลยมั้งแล้วแบบเล่ามันมาแบบเล่าแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัว มันก็เลยอาจจะแบบทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเปิดมาเนี่ยเรื่องราวมันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าติดตามตั้งแต่แรกอันนี้เป็นการเปิดมาที่รู้สึกว่าเปิดมาแล้วแบบไม่ปังอ่ะสำหรับผมนะไอฉากย้อนเวลาเนี่ยทั้งที่จริงๆแล้วเราได้เห็นปู่แฮร์ริสันฟอร์ดย้อนเวลาไปวัยหนุ่มเนี่ยน่าจะฮือฮาและไม่น่าติดตามนะแต่เรื่องราวมันผมว่ามันนานไปหน่อยประเด็นที่สองนะครับน่าจะเป็นเรื่องของไชอาลาบัฟนะฮะในบทของมัตวิลเลียมนะถ้าใครยังจำกันได้เนี่ย คือตอนสมัยที่ภาคสี่ฉายเนี่ยมีข่าวว่าสตีเวนสปิลเบิร์กจะปั้นไชอาลาบัฟมาแสดงแทนแฮร์ริสันฟอร์ดในบทอินเดียนาโจนเลยนะเหมือนจะมารับไม้ต่อเป็นพระเอกของแฟรนไชส์เรื่องนี้ต่อไปแต่ปรากฏว่าไชอาลาบัฟเนี่ยพฤติกรรมนอกจอไม่ค่อยดีก็เลยแบบทำให้ไม่ได้มีภาคต่ออีกเลยใช่ไหม ในภาคนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะบทเนี่ยจะให้อินเดียนาโจนเนี่ยหย่ากับแมเรียนนะครับเมียของเขานะฮะซึ่งเป็นนางเอกตั้งแต่ภาคแรกนะฮะซึ่งให้เหตุผลว่าเรามารู้นะครับว่า คือเหมือนครอบครัวแตกสลายหลังจากลูกชายตายนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาหมายถึงมัดหรือเปล่านะฮะอินเดียนาโจนบอกว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่ให้ลูกชายเนี่ยเกณฑ์ทหารไปรบนะฮะและปรากฏว่าลูกชายเนี่ยตายนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะว่าจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าภาคที่สี่เนี่ยถูกเซตไปในไทม์ไลน์ปีหนึ่ง เก้าห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งถ้าไปตายจะไปตายสงครามอะไรอ่ะ แล้วภาคล่าสุดนี้เนี่ยภาคที่ห้าเนี่ยถ้าเอาเหตุการณ์อพอลโลสิบเอ็ดลงไปจอดดวงจันทร์แล้วก็ไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยปีหนึ่งเก้าหกเก้าก็ห่างจากภาคที่แล้วสิบสองปีนะในช่วงเวลานี้มันมีสงครามอะไรวะใครรู้บ้างลองบอกทีนะครับถ้ามีนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสงครามอะไรวะที่มัดไปตายแต่ไม่รู้ว่าใช่มัดหรือเปล่าน่าจะเป็นมัดนี่แหละมั้งโดนตัดบทให้ตายไปเฉยเลยเจ็บปวดเจ็บจี๊ดแทนชายอาเลยนะแล้วก็ในเรื่องของนางเอกเนี่ยบทมาสรุปว่านางเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมที่ไม่ได้เจอกันมาสิบแปดปีนะครับนางเป็นลูกสาวของเพื่อนรักของเขานะครับเบซิลนะที่แสดงโดยโทบี้โจนส์น่าจะเสียชีวิตแล้วแฮร์ริสันฟอร์ดเลยอุปถัมภ์ไว้แล้วก็มาเจอกันภาคที่แล้วมีลูกชายโผล่มาภาคนี้มีลูกบุญธรรมโผล่มาอืมมีประเด็นอะไรอีกอะจริงๆไม่ค่อยมีประเด็นอะไรพูดถึงแต่ผมอยากจะพูดถึงไอ้ที่ผมบอกไปว่าเอาไว้คุยช่วง spoil ฉากที่รู้สึกว่าฮือฮาที่สุดนะแล้ว peak ที่สุดเลยสำหรับผมน่าจะเป็นฉากที่ตัวร้ายอย่างด็อกเตอร์โวเลอร์เนี่ยพาขึ้นเครื่องบินแล้วก็ข้ามเวลาย้อนอดีตจะไปปีหนึ่งเก้าสามเก้าเหมือนเขาจะกลับไปในช่วงสงครามแล้วไปฆ่าฮิตเลอร์ทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนเหมือนประมาณว่าเขาเป็นนาซีที่แบบว่าโทษว่าฮิตเลอร์เนี่ยทำให้แพ้สงครามใช่ไหมแต่ปรากฏว่าย้อนไปเนี่ยย้อนไปผิดเวลาเว้ยดันย้อนไปสองร้อยสิบสี่ปีก่อนคริสตศักราชนะฮะเหตุการณ์ที่พวกชาวโรมันยึดซิซิเลียอะไรนั่นแหละจำไม่ได้ใช่ปะวะถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะคือได้ไปเจอกับอาร์คิมิดิสนะฮะคนที่สร้างไอ้แป้นนาฬิกาย้อนเวลานี้นี่แหละซึ่งแท้จริงแล้วมาเฉลยนะครับว่าพิกัดที่ย้อนเวลาเนี่ยไม่สามารถย้อนไปไทม์ไลน์อื่นได้นอกจากเหตุการณ์นี้เพื่อจะแบบว่าให้คนในอนาคตเนี่ยโผล่มาขี่เครื่องบินออกมาจากฟ้าแล้วเหมือนประมาณว่าไล่พวกข้าศึกไปอะไรอย่างนี้นะเป็นแผนการของอาร์คิมิดิสผมแม่งว้าวมากเลยนะฉากที่แบบพอขับเครื่องบินเข้ามาตอนแรกอะผมคิดในใจว่าผมแบบพูดกับเพื่อนเลยนะมึงเคยดูนะเดี๋ยวแม่งเครื่องบินต้องไปในอนาคตแน่เลยอ่าผมว่าแม่งคิดว่าจะมาในยุคปัจจุบันอ้าวย้อนเวลาจริงๆแต่ย้อนไกลเกินแล้วเราได้เห็นการต่อสู้การรบแบบสมัยก่อนที่ชาวโรมันเนี่ยบุกอยู่เนี่ยสงครามทางเรืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมีการโยนหินโยนอาวุธยิงปืนแบบก้อนหินอะไรใส่กันเนี่ยโอ้โหอลังการมากผมว่างบสร้างแพงตรงไหนก็ตรงนี้นี่แหละไอ้พวกฉากอลังการนี่แหละยิ่งใหญ่มากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบที่สุดเลยพีคดีเหมือนกันนะฉากนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ฉากนี้แม่งไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยคือตัวโกงเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์ที่มันอยากย้อนเวลาไปฆ่าฮิตเลอร์เนี่ยมึงจะเอาพระเอกขึ้นเครื่องบินไปทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> อันนี้แม่งโคตรฮาเลยผมขำอยู่เออจริงๆแล้วนี่ไม่ต้องเอาพระเอกไปก็ได้แต่ถ้าพระเอกไม่ได้ไปอ่ะเราก็จะไม่ได้เห็นพระเอกเนี่ยในมุมมองของพระเอกที่จะเห็นพวกเมืองซิซิเลียในยุคเก่าใช่ไหมล่ะแล้วก็จะไม่ได้มีเหตุการณ์พระเอกเนี่ยได้คุยกับ คนสร้างไอ้แป้นนาฬิกานี้ด้วยนะมันก็เลยแบบบทจับยัดให้พระเอกโดนจับไปแล้วก็ให้พวกลูกบุญธรรมไปชงไปช่วยนะฮะวุ่นวายกันไปเลยอีลุงตุงดัง <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบอันนี้อีกอันนึงเว้ยที่พระเอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาโดนยิงใช่ปะหลังจากย้อนเวลามาเนี่ยเหมือนดึงเศร้าแบบกูจะอยู่ในอดีตอะไรเงี้ยกูจะอยู่กับอาร์คิมิดิสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ลูกสาวเฮเลนาเนี่ยก็แบบว่าต้องกลับไปยุคปัจจุบันคือจะต้องกลับบ้านกลับอะไรอย่างเงี้ยไปรักษาแผลโดนยิงอะไรเงี้ยอินเดียนาโจนก็ดึงซึ้งเหมือนแบบกูจะอยู่ในไทม์ไลน์นี้กูไปไม่ไหวแล้วกูจะตายสุดท้ายโดนเฮเลนาต่อยแล้วก็แบกขึ้นเครื่องบินไปกลับไปยุคปัจจุบันที่เขาอยู่กัน <laughs> โคตรขำเลยว่ะคือเหมือนแบบเฮเลนาก็เป็นห่วงด้วยว่าถ้าอินเดียนาโจนเนี่ยอยู่ในอดีตเนี่ยเดี๋ยวไทม์ไลน์ในอนาคตมันจะเปลี่ยนใช่ไหมล่ะก็เลยดึงกลับไปนะฮะแหมดึงซึ้งอยู่ตั้งนานไอ้เราก็คิดว่าแบบเป็นการลาจากแบบนี้เหรอเล่นแบบนี้เหรออะไรอย่างงี้นะโดนต่อยเป็นตลกร้ายไปเลยแล้วก็ตอนสุดท้ายนะเมียมาด้วยนะแมเรียนนะเหมือนคืนดีกันด้วยนะเออหลังจากเลิกรากันไปน่าจะดีกันแหละนะก็ประมาณนี้นะครับก่อนจะลาจากผมขอฝากอีกช่องของผมด้วยนะครับ YouTube เข้าไปกดติดตามหน่อยนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้ฟังรีวิวหนังสปอยคุยเรื่องอื่นเพื่อนๆมีประเด็นไหนที่น่าสนใจน่าคุยเนี่ยเรื่องนี้อยากบ่นอยากเมาส์มอยอยากชมชื่นชมอะไรไงพิมพ์มันเข้ามาได้ครับคุยกันได้ขำๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ